แต้มสวยนี่ครับคือไประดับประเทศไปรวมกันนะครับโอมนี่ครับโอ้ยโอม ยกมานี่ครับตีติด นั่นแหละโอ้โหสวยงามครับ นั่นแหละ สวยงาม นี่ครับโอ้โหโดนแกนเมตร เก่งทุกคนขอบคุณนะครับอาทิตย์หน้าผมแข่งแล้วครูสู้ๆครับ อ้าว สวย มันต้องติดสนิทเลยนะ สนามมันนูนแล้วครับครูทำใหม่แล้วอ๋อโอเค เอาครับ9ระยะสุดท้ายครับ ยกมา ลูกนี้ติดนะครับโอ้โหถือว่าโชคนะครับ5แต้มครับ9บวก5แต้มหนูไปแข่งเปตองมาได้แชมป์ ไม่เก่งเท่าพี่เขาเลยพี่เขาเก่งจริง ต้อง นี่ครับขอเต็มเหล็กสวยครับ3แต้ม ฝึกเยอะๆครับ ได้แชมป์แล้ว ได้กี่คะแนน ถ้าตีแก่นน่ะถือว่าถ้าโดนเนี่ยก็คือได้ ออกจากวงเนี่ยก็คือได้5นี่แหละครับ โอ้โหโอมครับมาแล้วครับ ช็อตนี้เย็นนี่ลอยลานแล้วได้ครับ แต่จริงๆลูกเปตองก็แตกยากนะครับ แต้มสวยนี่ครับ5แต้มครับติดช็อตนี้โอ้โหปื้มลงกับเนมครับคู่ buddy กันครับ แต้มตรงๆมาลูกนี้โอ้โห ฝีมือมาครับถ้าฝีมือก่อนไประดับภาคแบบนี้ ได้ไปสุด เนมยกมานี่ครับโอ้ยถ้าเป็นสนามเก่านี่อาจจะติดแล้ว ต้องติดในสนามเนม ไหลกระตุกเหรอ หายยังครับหายยังนอไหล ขอบคุณคุณ ต้นนะครับ สวย3แต้มที่ส่งหมูเด้งมานะครับ ทยอยแข่งคัดเลือกครับภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็ อาจจะแข่งไม่ตรงกันเนาะแต่เป้าหมายก็คือไประดับประเทศไปรวมกันนะครับโอมนี่ครับโอ้ยโอม โอ้ถ้าสนามไม่นูนนะครับได้5เนมครับกับปื้มครับ เนมร้อยมา3แต้ม นี่ครับ จุด ปื้มต้องเรียงแก่นลอยๆมาทุกวันก็ดี ถอนตีหน่อยได้ครับกดติดตามไว้ครับอ่ะปื้ม ยกมานี่ครับตีติด นะครับตีติดนะครับแต่มันไหลออก ได้1แต้มครับปื้มตีสกู เนมยกมานี่ครับโอ้ยถ้าเป็นสนามเก่านี่อาจจะติดแล้ว ต้องติดในสนามเนม ไหลกระตุกเหรอ หายยังครับหายยังนอไหล ขอบคุณคุณ ต้นนะครับ สวย3แต้มที่ส่งหมูเด้งมานะครับ ทยอยแข่งคัดเลือกครับภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็ อาจจะแข่งไม่ตรงกันเนาะแต่เป้าหมายก็คือไประดับประเทศไปรวมกันนะครับโอมนี่ครับโอ้ยโอม โอ้ถ้าสนามไม่นูนนะครับได้5เนมครับกับปื้มครับ เนมร้อยมา3แต้ม นี่ครับ จุด ปื้มต้องเรียงแก่นลอยๆมาทุกวันก็ดี ถอนตีหน่อยได้ครับกดติดตามไว้ครับอ่ะปื้ม ยกมานี่ครับตีติด นะครับตีติดนะครับแต่มันไหลออก ได้1แต้มครับปื้มตีสกู เข้าวงมา ยกลอยมานี่ครับบอกแล้วให้ยกลอยครับเทคนิคใหม่นะครับ ยกลอยจะถาม คนแรกต่อไปครับคอสมา ตรงกลุ่มเลยคอส ตรงกลุ่มนะครับแต่ มันติดตามกดแชร์ออกไปเยอะๆครับกดไลค์ด้วยนะครับ คอส นี่ครับโอ้ยคอสช็อต2ลูกติดเลยเหลือแค่ลายคอสเอาใหม่ น้ำหนักได้แล้วเหลือแค่ลายช็อตแบบนี้ คอสนี่ครับต้องได้สักแต้มแล้วนะโดนแล้วครับโดนลูกกลางนะครับ ได้3แต้มนะครับคอสสวยงาม ใช้ไฟฟ้ากันแล้ว เป็นสังกัดใช่ครับ เอาให้มันโดนหน่อย นั่นแหละได้1แต้ม ตีโดนลูกกลางออกนะครับ ส่วน เปิดมือตึงๆมาเนมตรงๆ นั่นแหละโอ้โหสวยงามครับ3แต้มครับเนม ระยะ8เมตรครับ มันมีลายบอกอยู่แล้ว นั่นแหละ สวยงาม3แต้ม ต้องให้บอก ไม่ต้องบอกแล้วระดับนี้แล้วมัน680กรัมครับ ที่นิยมกันเนาะมือตีนะครับ680ครับ900มานี่3แต้มเห็นไหม9ได้ผลไหม ครับ มาบอกข่าวดีครับก็ยินดีด้วยครับดีใจด้วยครับ ที่ชนะวันนั้นนะครับ ผมเคยตีลูกกลมๆ9เอาโหย3ระยะติดครับ บวก3แต้มคะแนนตอนนี้
ของขวัญอะไรเดี๋ยวหนูตอบให้
ได้ เอาครับคอสลอยมาโอเคคอสลอยลายถูกแล้ว ลายถูกแล้วเหลือแค่ลอยไม่พ้นลอยให้พ้นลูกแรก หายากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าครูไม่ซ้อมให้ก็คือไม่พากันซ้อมเลย ขอลอยมาไหมโอ้โหโดนลูกแรก3ลูกติดแล้วคอส ลูกท้ายเลยลอยข้ามมาหน่อย ไม่เป็นไรเป้าหมายคือลายตรงแล้ว ไม่ต้องโกนกันหรอก นี่ครับโอ้โหโดนแก่นนะครับ บวก5แต้มคอส
14ครับ
เป็น14ครับผมเจอมือตึงๆมาเลย นั่นแหละ3แต้ม